Stadt der Fünf Türme นะครับ คือแบบใครมา Halle ต้องต้องมาดูนะฉีดกันกลางแจ้งอย่างนี้เลย สวยแบบสวยโคตรๆเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PunNaPitt นะครับ ก็หลังจากเมื่อกี้ที่สอบ Schülerkolleg แล้ว ใครยังไม่ได้ดูก็กดกดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะฮะ ก็มีเวลาเที่ยว Halle ต่ออีกครึ่งวัน ก็วันนี้ก็จะพาไปเที่ยว Halle ในครึ่งวันกันนะครับ ก็ Halle นะครับเป็นเมืองหนึ่งในรัฐซักโซนีแอนฮาลต์ก็ Halle เนี่ยเขาได้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งห้า tower หรือภาษาเยอรมันก็คือ Stadt der Fünf Türme นะครับ ก็ที่แรกที่ผมจะพาไปดูก็คือจะเป็นอ่า tower สองในห้าของ Halle นะครับ เพราะว่าผมมีเวลาครึ่งวันก็เลยพาไปดูได้แค่สองที่นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะ ก็อันนี้นะครับที่เห็นก็คือ Roter Turm นะครับ ก็ข้างหลังของผมนี้นะครับ คือหนึ่งในห้า tower ของ Halle นะครับเขาเรียกว่า Roter Turm ครับ ซึ่ง Roter Turm เนี้ยเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมดด้วยกัน แปดสิบห้า ปี ซึ่งในหอคอยนี้นะครับ มีระฆังทั้งหมด เจ็ดสิบหก อัน ซึ่งมีน้ำหนักรวมเนี่ย ห้าสิบห้า ตัน ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในยุโรปเลยนะครับ ถือว่าเป็น tower ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยครับ ก็อยู่ติดติดกันเลยนะครับ ก็มาถึงหอคอยที่สองแล้วนะครับ ก็หอคอยนี้มีชื่อว่า Marktkirche Unserer Lieben Frauen นะครับ ก็ Kirche เนี่ยมันแปลว่าอ่าโบสถ์ซึ่งหอนี้นะครับก็เป็นโบสถ์คริสต์ ก็จากที่เห็นคือค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเขากำลังซ่อมแซมข้างในอยู่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ tower นี้นะครับ ได้ถูกบรรจุหน้ากากแห่งความตายแล้วก็มือข้างหนึ่งของมาร์ตินลูเทอร์ไว้ในนี้นะครับ ซึ่งมาร์ตินลูเทอร์เนี้ยเป็นนักบวชชื่อดังของเยอรมันนะฮะ ก็เป็นนักบวชชื่อดังสมัยก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน ก็ในนี้ครับก็ยังมีบ่อล้างบาปสีบรอนซ์ในช่วงคริสตศักราชที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งบ่อล้างบาปสีบรอนซ์นี้นะครับ เคยถูกใช้ในการล้างบาปแฮนเดลซึ่งเป็นนักประพันธ์ชื่อดังก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่ใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ลมแรงขนาดไหนดูนะ หัวแทบปลิว แรงมากลม ก็อันนี้เป็นรูปปั้นของคนที่ชื่อว่าแฮนเดลนะครับ ชื่อจริงเขาคือ จอร์จฟริดริกแฮนเดลนะครับ เป็น นักประพันธ์ชาวเยอรมันที่เกิดที่เมืองฮัลเลอร์นี่นะครับ ดังนั้นเขาก็เลย ถูกตั้งชื่อในทุกที่ของฮัลเลอร์เลยนะครับ สุดยอด ก็ เมื่อกี้ก็ได้ดูไปสามที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะพาไปดูที่ต่อไป ที่ที่สี่ซึ่ง ผมตื่นเต้นกับที่นี้มาก เพราะว่าเคยเห็น ผ่านๆมานานแล้ว อยากลองไปสักครั้งหนึ่งดูนะฮะ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ มันคือ Beatles Museum นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับวง The Beatles นะครับ ตื่นเต้นมากขนาดไม่รู้จัก The Beatles ขนาดนั้นนะเนี่ย ได้ บัตรเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็ Herzlich willkommen ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันเลยว่า อ่า มันเป็นยังไงนะโอ้ นี่นะ เข้ามา ครั้งแรก อุ๊ยขนลุกอะอยู่เดียวขนลุก The Beatles มีสี่คนใช่ไหม ว้าว เขาชื่ออะไรบ้างยังไม่รู้จักเลย เฮ้ยเขาน่าจะมีห้าคน อ้าวนึกว่ามีสี่คน <laughs> อ้าวหรือว่าเขามีหกคนวะทำไมรูปนี้มีหกคน รูปนี้มีสี่เขามีกี่คนกันแน่ The Beatles ใครใครรู้ช่วยบอกด้วยนะฮะ ผมไม่รู้เลยเลย นี่ The World's Rarest Record Record by the Quarrymen นี่ Rarest Record เลยนะ ชอบไวแบบนี้มากเลยอ่ะ
You think you lost your love? Well, I saw her yesterday. It's you she's thinking of. And she told me what to say. She says she loves you, and you know that can't be bad. She loves you, and you know you should be glad. She said you hurt her so. She almost lost her mind. But now she
เอาจริงๆนะ ถ้าเป็นคนที่แบบ อินกับ The Beatles อ่ะ น่าจะแบบฟินมากที่เนี่ย เพราะว่า มันมีครบแบบทุกอย่างเลยจริงๆ มีแบบแผ่นเสียง ตั้งแต่ปีเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไล่มา มีตั้งแต่ก่อนก่อตั้งวงอีก แล้วก็มี แบบของแบบเยอะมากๆมีเนี่ยเจอกีตาร์ไม่รู้กี่ตัวเลยนะไม่รู้ <laughs> ของจริงไหมนะแต่ว่าน่าจะของจริงแหละแล้วแบบ แผ่น record อะมีแบบมีเยอะมากๆ ก็ตะอู ก็ตอนนี้ก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดมากเมื่อกี้พิพิธภัณฑ์ คือแบบใครมา Halle ต้องต้องมาดูนะฮะ The ชื่ออะไรนะ The Beatles Museum นะฮะ ทุกคนเมื่อกี้งงมากคือ เดินอยู่ดีๆเว้ยแล้วก็มาเจอ ซุ้มพยาบาลแล้วเขาบอกว่า เขามีวัคซีนฉีดให้ ซึ่งผมอะฉีดเข็มแรกครบ สามสัปดาห์แล้ว เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมาฉีดเข็มสองไหม ผมก็แบบโอเค จะได้แบบไม่ต้องไป วันหลังก็แบบอันนี้ได้เลยก็ก็โอเค ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สองเข็มไฟเซอร์ นี่นะครับ ฉีดกันกลางแจ้งอย่างนี้เลย เมื่อกี้ก็ถือว่า random มากเลยนะ อยู่ดีๆก็ได้ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสองซะงั้นนะฮะ ก็ คือตอนแรกอ่ะ กำลังจะเดินไปหาอะไรกิน แล้วทีนี้ก็จะมี พนักงานเจ้าหน้าที่ แพทย์มาเดินมาหาเราถามว่าฉีดวัคซีนหรือยัง แล้วผมก็บอกว่า ฉีดไฟเซอร์เข็มแรกไปแล้ว เขาถามว่าฉีดไปเมื่อไหร่ เขาบอกว่าผมก็บอกว่าสิบเจ็ดเดือนที่แล้วใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่า งั้นฉีดที่นี่เลยไหม เพราะว่ายังไงมันก็ครบสามสัปดาห์แล้ว ก็คุยกันไปคุยกันมา สรุปก็คือ ก็ก็เลยฉีด งงแบบงงๆ ก็ตอนนี้นะครับผมได้ขึ้น tram มา อ่าที่สุดท้ายแล้วที่จะเที่ยววันนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็น ที่สุดท้ายที่ผมจะพาเที่ยวก็คือ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ของเมือง Halle นะครับ นี่นะครับ Landesmuseum für Vorgeschichte ก็แปลว่า พิพิธภัณฑ์ แห่งเมือง สำหรับ เรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ น่าจะประมาณนี้ ครับผม เอาจริงๆที่นี่มีอะไรให้ดูเยอะแบบเยอะมาก ทั้งวันอะไม่น่าจะอ่านหมดทุกอย่าง ก็ทุกอย่างเป็นภาษาเยอรมันหมดเลย ก็พยายามเข้าใจอยู่ ก็ได้คำศัพท์เยอะแยะเหมือนกันวันนี้ แต่ว่าจำได้ไหมก็ ก็ได้แค่บางคำนั่นแหละ ว้าวโคตรเท่ น่าชอบที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมีลูกเล่นแบบ เปิดมามีข้อมูลเงี้ย เป็นลิ้นชัก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่สุดท้ายในการเที่ยวครึ่งวันใน Halle นะครับ ก็ถือว่า เป็น พิพิธภัณฑ์ที่มีอะไรให้ดูเยอะแยะเหมือนกันมีกิมมิคเยอะแยะ แต่ว่าชั้นหนึ่งอะชั้นล่างสุดอะมันเป็นนิทรรศการชั่วคราวเกี่ยวกับ ยุคทองแดง ซึ่งเขาไม่สามารถให้ถ่ายได้ไอ้ชั้นที่เขาไม่ให้ถ่ายคือแบบ สวยแบบสวยโคตรๆเลย คือชั้นอื่นอะก็สวยแล้วนะ แต่ว่าชั้นที่เขาไม่ให้ถ่ายอะสวยแบบสวยกว่านี้อีกอะก็สำหรับวันนี้นะครับ การเที่ยวก็คงจะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเดินทางกลับไปที่เบอร์ลินด้วยรถไฟเหมือนเดิมนะครับ ก็ไว้เจอกันที่สถานีรถไฟอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว นั่งรออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะได้กลับ นั่งรถไฟกลับไปที่เบอร์ลินแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้สำหรับ การเดินทางครึ่งวันใน Halle นะครับ ก็ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือจะมีคอนเทนต์อะไรมาก็รอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ไว้ก็ได้นะ เผื่อมันมีอะไรออกมาอีก ก็ไว้เจอกันครับ บาย